กลับมาบัดนี้เพิ่นพักเที่ยงเลยพี่น้องเพิ่นกินข้าวเลย
อยากลองบ่ลอง
ได้หยังเด้กินนี่เนาะ
ความแซ่บไปกินข้าวปลานี่แหละ
โอ้ป่นปลาอีกว้า
โอ้คนปลาดุก
คนบ้า
ถ่ายใกล้ๆกัน
ของคักอ่า
ป่นปลาแจ่วกับหลายแจ่วเนาะ
ครบหมด
<laughs> หลายคน <laughs>
บ่วงก็บ่มีอะไร
นี่แหละบวงนี่แหละ
ใช้บ่วงนะ
นี่
โอ้
นี่แหละ
เอ
<laughs> คักคักแบบนี้ให้คักอันนี้
อ
เออนี่บวง
เอาหน้า
ลุกเลย
เอาไปต้องนะเฮ็ดบ่วง
เอาแล้วเอาเอา
โหบ่วงเพิ่น สดวะนี่โอ้
นี่แหละโอ้ยแซ่บ
ปลา
เห็นไหม
<laughs>
คักแล้วมาเลย
บ่มีแหละเฮ็ดไปแล้ว
เออ
โยสดได้ก็พอนะ
จะบ่ได้มา มีเราอยู่เรือน
บ่วงเอาใบตองเฮ็ดบ่วงเนาะ
เออมันอยู่ดงอยู่ป่านี่แล้ว
คนเอาเฮ็ดแล้วแล้วแล้วนะ
<laughs>
บ่มีหยังนะ
อืมติบไผติบมันติบข้าวกะ
ไปใหม่ไปตอก
แจ่วก็มีหลายจุกเนาะ หลายคนหลายมุก อืมเป็นแต่แซ่บอยู่
เออ
ป่นปลายัง
คนปาน
ปลาดุกไหนปลาคอนะครบหมดแล้วทั้ง
ปลาดุกปลายังปลาคอ
เออ
กบทั้งยังและใช้นำกัน
ครบหมด
ปลาดุกปลาคอ
หมดละ
จะกบจะเกียดแล้วใส่นำกันนั่นแหละ
เอ้า เจ้าว่ากบสองตัวป่นแล้วจักบ่
บนนั่นหมดละ
บอนมันแหละ
เออ
ก็เทียบก็ใจนำกันหมด
จ้ะมาอะไรเรื่องเรื่องต่อเบียง
โอ้บ่วงสดก็คักกันน่ะ
บ่ลองกินบ่แซ่บได้
กินบวพวกเอ่อเต่า
อิ่มแล้วกินโลด
กินบวพวกเอ่อ
อืม
ใจขอบใจเขากินเลยเขากัน
กินแล้วกินมาแล้วอิ่มแล้ว
มีแต่ท่า
ยังจักปอกอันนี้
เพิ่นพูดอะไรบาด
เหลือเท่านี้แหละ
ยังอันนี้
มานะ
ป้าโธ่
นี่นี่นี่ นี่ก็เอาตังค์แล้วแม่
คอยจะเว้าอะไร อืม
อืม
เมาแล้วสะ
ปริมวนบ่ได้เมา
ปอกสุดท้ายครึ่งหนึง
อืมปริมวนปริมวนกิน
โอ้
ใช่ที่แล้วไว้แล้วนี่
ปริมวนอืม
คือสิได้อยู่บ่เวียดกันเลยนะเนาะ
โอ้ยได้แล้ว
โอ้ได้
ได้บ่เวียกเนาะ
คอยเว้าอะไรคอยคิดว่า เมาแล้วแล้วแล้วเวีย
พรีมวนละ
ตะกี้ว่าพักกินเหล้าก่อนหน่อยนึงอ่าข้าวจะพากินเฮ็ดเวียกก่อนเอาไปเอามากินเหล้าเมาแล้วกินข้าวก่อนว่ะ ยังลงเฮ็ดเวียกอีก
บัดนี้บ่ได้เฮ็ดซ้ำจัก
ว่าได้
จักแหละ
เอ
เฮ็ดได้
อเห็นแล้ว
ถ้าเบิ่งมันกินข้าวอิ่มมาเลย
พักเที่ยงเนาะ
อืมกินข้าวบีบเนาะ
พรีมวนละได้มันละมัน
พอดีม่วนพอดีมัน
เล่นบ่เข้านี่
พอดีได้ยามนี่สิแดดๆในพอดีพักเที่ยง อ่า
ตั้งสิบสองโมงนี่เนาะ
แม่น ผักตะบวงนี่นะติดใจบวงนี่สดเลย
สด
<laughs> ธรรมชาติพูดแล้วสดพูด
อืมอายุมันจดแล้วเนี่ย
รถตู้แน่ที่เจ้าให้ให้ให้เต้า
จอดในเสียวจออยู่ตะนาน
อ่ะ รถพ่วงอ่ะนี่
หาได้เฮ้ได้
เอาอิ่มนะพูดนะ
อ่าจอดจอดตังไหม จอดตังไหมเสียว ตังไหมตัง เอาเอาตังไหม
เออจดนะ
เมาแล้วก่อยก็ได้ชวนกินเหล้าก่อยว่า
นี่นะสดนี่
กินบ่ได้กินบ่ได้ยามเวียกมันคุมมากินอยู่ อืม ยอมนะ
เอาเอาแล้วแม่
อืม
โอ้ยม่วนแล้วมัน
อืม
ดีใจแล้ว
มือจะม่วน
จะนั่นละมาคนนั้นนะ เจ้าบ่ต้องอันนั้นก็ได้
คือโดนแท้จ้ะ
เออได้บ่รถมา แล้วยูเอาบ่ในได้ตัวใช้รถไทย
เรา
ได้ขี่
บ่
มีเลยยันเราแวะไป เอางัวเราเข้าห่มไปยัก
อืม
อืมนี่นาเรายังก็มีเด้อ
เออ
เราขี่ออกมาว่ะ
ยันละแวเอางัวแล้วกินน้ำเนาะ
นั่นแหละ
เอาเงินเดี๋ยวพอดีแสนหนึ่งก่อน
อืม
จะมีหมองแหวนนะเอาประชาทอดแต่ถึง
ฉะนั้นละมา
กินข้าวปลาแซ่บอยู่แล้วกินข้าวปลานี่
คนนั้นน่ะแวะดุได้คนนั้นน่ะ
ได้
อืม
ควรที่ฮอดเนาะบัดนี้
หลายแว่นี่เนาะพอดีคำเฮามื้อนี้เนาะ
เอาไป ตั้งมาตั้งรอบซะให้อัน
อ่ะอ่ะตั้งรอบบัดนี้
ใจเย็นๆรถก็ได้ล่ะ
ให้เพื่อนทายเอา
เออ
ครับ
อืมตั้งรอบบัดนี้
ตั้งรอบ
ตัวผู้ชี้เที่ยวแล้วมื้อนี้น่ะ
ตั้งรอบนะยินนะเออ
นะให้เพื่อนทายเอา
มุนมุนท้ายตอนนั้น
เชื่อแต่อ้ายแล้วไปกินข้าวนำเนาะ
ตอนนะ
ขอบใจขอบใจได้แหละ
จักยังหนังสือนะ
รถอันนี้รถเอ็มไปเลย
เอ็มมันเป็นจักจักยังฮอนด้าบ่
อันสีแดง
ฮอนด้า
อืม
มามามา
โอ้ตั้งรอบบัดนี้
มันบ่มีมัน
ตั้งมือ
ตั้งรอบมัน
กระเทินขึ้นมามันบ่ได้เลยซื้อ
ตอนนี้เวลาคือจะเอาแต่มันครับ
ปกติเขาก็บ่ได้เอาดอกรถเขาเอาประเภทแบบนี้
คือเคยบนแต่บนมุดื
อ ม
จะแบบแต่
น้ำรองคอ
เวลาก็ เจนเราใช้แล้ว
ได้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 เบิ่งได้
คอยมา เอ อ
เอ
<laughs>
มาเลย
อเบิ่งเบิ่งไป
เสนอ
เออแม่
โอ้ป้าโธ่
น่า
อืม
แม่
<laughs>
อันมีตุไข่เฮาสิป้อง มันดังรถเนาะ ไม่ได้มันดัง
เอาคือความบัดนี้
ไปทางใดก็ไปทางนั้นหรอบอก
เออคือความ
ที่ไปเล่ๆไปตามชายมันเนี่ย
ไปตามชายเฮาชนะให้โมดัง
จับเบื้องใดก็ไปทางนั้น กันมันชุดแล้วก็ยา
<laughs>
Kalau nya hijau blang dengan
มันเริ่มบ่ทั่วบ่ทั่วเนาะ
พอดีได้อีก
ฮอดแล้วก็ยาบ่แม่นหายเลย
พอดีได้อีกรอบหนึงเนาะเรานี่
เออ
คือรอบเดียว
บูจากหอบนะคนเฒ่ากินนะ
เท่าเออเกงเกงง่าย
กิน
<laughs>
ง่ายเลย
เรื่อยๆนะอืมพ่อไปจากพ่อนะ ไปกินอะไรกันมัน ย่างนี้แล้วนะเพราะนั้นจ้ะ
ยินได้เลยเนาะยินจนหมด
กินเรื่อยๆ ปกติมันก็บ่หมดดอกเราจะป้องมันชื่นแม่นหมดฉี่ป้อง
สี่หมดเลยได้ยัง
ชี้
มืดเลยไร
แน่แน่
ทอได้ตัวนี้เลยเนี่ย
ของชุดไทย
ดีละเออให้โชคมัน
อยู่หลายคนเนาะพักกินนะ
โตประหารพัก
เออม่วนแล้วแบบนี้
ลายยังก็กินแต่เก่าเลย
บ่เจ้าบ่กินบ่มักกินเหล้าบ่
โตประหารพักไปยัง
ก็กินอยู่
กินละบ่ไป
จุ่มชามจีเทาอะไรแล้วกินไปกินแล้ว
สามสี่เท่า
กันว่าตลาดหล่นมุนมือ กินเลยว่า
เฮ้ยแล้วมันจะจำ
ว่าเราเฮ็ดเวียกนะบ่ปานใดคันว่าเลิกกิน
เออ
มามา
เนี่ยบ่โต
สิใช้ตื้มอีกเดียว
เนี่ย
สิช่างประชาเลย
โอ้ใส่ตืม
บ่แม่นไม่เด้
อย่างเจ้าไปให้พูดเจ๊แดง
เออล่ะ กินกับข้าวนะโว้ยบักฮานี่
ธรรมดาได้ป่ะแนวมันอ่ะ
เบิ่งผู้สิทายให้ สิทายเอา
เอาที่ตามที่ปอบแล้ว
เรื่อย
เปียหมดเปียเปียกินเปีย
เปียเปียน้อยนึงน้อยนึง
อยู่ได้เว้ยคือชัวเลยนะตัวนะ
บ่ให้ไล่มาให้ไล่เปีย
อืม กันนอกข้างกัน
อ๋อนี่นี่
อะไรบักเปีย
พอแล้วนะเอ้ย
บ่นี่จะเบิ่งเราในจอกนี่
เออ
โอ้ย
ยันตายเลยจบ
เรื่องยังอะไรยันตายเลย
บ่ตายดอกกินเหล้า
ยันเมาดูกินเยอะไร
ยันแต่เมา
หมดแล้วบ่เมาดอก
สี่นี่แหละกันบุกิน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 
เออ ไปไปไปได้ได้บ่
เพราะว่าน้ำใจครับว่าน้ำใจยังลายจอกเลยว่าน้ำใจ
คักแต่สุดแล้วนี่
น้ำใจนะ
น้ำใจก็จอกนึงก็พอ
เออน้ำใจก็
น้ำน้ำใจ
อืม
เบิ่งหน้า
ก็แนวคนอยู่นำกันเนาะน้ำใจก็อ่ะกินจอกนึงก็พอแล้ว
อันมีใครกินดู เออ
แม่
อยู่ไหนเอาแล้วเจ้าบ่มีน้ำใจเลยน้ำใจยังชี้หาจอกจนสิเมาเลย
จะให้น้ำใจจะให้น้ำใจดู
บ่ได้
เมาดู
ของบ่แม่นคนโชว์บ่
น้ำใจจนเมา
คนโชว์คือบ่กินบ่ได้
บ่หมดนำตัวบ่มีนะ มันสิเช่า
มาพ่อไปกินข้าวบัดนี้
โอ้ โอ้ยบ่คักแล้วเออกินข้าวนำ
น้ำก็นี่แหละ
ได้แล้วขอบใจขอบใจ
โอ
จุมเฮากิน
กิ
้
น่ะ
นอิ่มแล้วกินมาแล
กิน้นี่แหละ
ว
อืม
โอ้นี่น้ำมันเติมพลังไง
กินไปนี่
น้ำก็ตักเอาตามน้องสระนี่แหละ
โดยโดยโดย
บ่มีเด้น้ำประปาบ่น้ำนั่นบ่แม่น
น้ำสั่งบ่
น้ำช้าง
ก็เป็น
อืมน้ำสั่งก็แซ่บคือกัน
อืม
อืมจะอ่อนทานไฟเด้อมื้อนี้
ปิ้งเนาะหาน้ำปิ้งก็จะขาด
เออมีเนื้อปิ้งนี่คักแก้มนี่
ปลาเต็มได้ลายได้ปลา
คนนั้นบ่กินข้าวจำนอนเลยหั่น
บ่
มวยแห้งเมาได้หั่นก็
เออ
ก็คู่ไม่กินจอกหนึงจอกจอก
โอ้ยมองไปทางกินจอกนึงเลยนอนอังลาก
<laughs> น้ำใจ
อืม
อย่าไปพังเพื่อบักเปียนี่
ไปฟังไปแหละ กินนำกันแหละอะไร ต้มแม่ไก่หั่น
ต้มไก่นะ
กินบ่เฮาสิต้ม
ไก่ไผนะ
ไก่ที่เฮานี่แหละ
เออ ได้แล้วว่าให้มันแพร่แน่
อืม
ให้มันออกลูกแน่
เหลือแต่หันและไก่ก็ได้กินหมดเลย อืม
<laughs> ไก่ตัวเดียวกับผ้า
ลูกมันก็จับกินแต่ละมื้อก็ได้
ไก่กำพร้าตัวเดียวก็จะขาเลย
โยเอาไปยังจะนมันก็เชียแหละบ่กินก็ได้ นี่แหละกินแหละกินเหล้ามันก็เป็นอันนี้แหละคนเฮานะ
เพิ่นพักเที่ยงพู้บนเป็นชาวนาพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้ว
แล้วมื้อนี้แหละ
เออมื้อนี้ก็คือสิแล้วแหละมื้อนี้
เรียเมื่อมื้อนี้แล้วบ่รถอัน
แม่นเอาเมื่อมื้อนี้
เอาแม่มึง
อันใช้รถยังนะอ้าย
ครับมาเลย
เออ
ขี่ได้บ่หั่น
ขี่ได้
ได้แล้วเขาใส่หม้อไฟเพราะใส่หม้อไฟใส่หัวเทียน
โอ้ดีแล้วขี่รถเงินชื่อ
มี
อันนี้ได้
รถกับ
แต่ตอนนั้น
เครื่องเสียง
รถมอเตอร์ไซค์เนาะ
ตายเนาะ
เครื่องเสียง
มีแต่เทียนมอไฟตายเนาะ เทียน
เรา คือว่าขายวะ รถหั่น
ที่คานนะเนาะ
บ่มีเบอร์แล้วบ่โทรหาเราก็ได้
บ่มี
บ่
โอ้ยแล้วแล้วฉะนั้นเราเอาไปเชื่องแล้วรถหั่น
เชื่องนะ
ตายเลย
แล้วบ่เชื่องนะว่าเนาะ
คนนั้นบ่
ปานนั้นบ่เฮ้ย
เชื่องยังอันนั้นก็คนเฮาคือกันเนาะ
เออบ่นะ
นี่เด้
ป้าเจ้าขี่ใส่
เด้
โอ้บ่ได้เลยน้อย
ตัวตวดเนาะ
เจ๊กระบอกแน่
คุณน่ะเห็นบ่เราชิงกันเห็นบ่
นั่นแหละ
โอ้ยแล่ได้เท่านั้นแหละ
อยู่นั่นก็ ลงคลองแล้วน่ะกายโค้งแล้วแล้วแต่
แล่ได้ได้เท่านั้นแหละเขายังเอามือเซ็กนะ
ไปป้าก็ได้บ่ได้เด้อ
อ่าขอบใจเด้อ
อ่า
เด้อ
ใจคือกันขอบใจคือกัน
เมื่อหน้าเมื่อหน้า
อยู่ดีมีแฮง
โชคดีโชคดี
เขายังบ่แล้วชีแว
เออได้มาได้มาเลย
ใช่ก็ห้องเขาไปเลาะแถวบ้านเห็นแล้วชีแวเลยนะ
คือสิแล้วแล้วเนาะมื้อมื้อนี้บ่จักแล้ว
กันบ่จื้อก็กันบ่จื้อก็คันคอยเห็นคอยก็สิทักทายดอก
มื้ออื่นนี่แหละแน่มื้ออื่น
เจอเจอ
อืมจื้อบ่
จื้อแล้ว
จื้อก็จื้อแต่คอยผู้เดียวแหล้วมัน
เออโหแล้ว
จื้อแล้ว
<laughs>
เจอวัดได้เลยนี่
จื้อเบิด
เขาจะเจ้าบ่เจอเขาสิห้องใช้หรอก
เออ
ได้ได้อยู่เป็นหยังจะเจอแล้วรู้มาอะไร
พอเจอกันในนั้นแหละจำหน้าจำตา
ขอบใจขอบใจ
อยู่เนาะ
กัน
เด้อ
ขอบใจเด้อ
ไปก่อน
หักแพงกันแล้วคนลาวคือกัน
เจอมืออื่นก็ได้